สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะ 4 ประตูมาฝาก 1 คันนะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ปี 2011 ครับ รถสวยสภาพงามครับ ไม่เคยชนครับ คันนี้ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ปี 2011 4 ประตูนะครับ คันนี้ใครที่กำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดทนทานดูแลง่าย มาชมดูได้ครับ คันนี้ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ใครสนใจเข้าใจถูกใจ อยากได้รถกระบะ 4 ประตูใช้งานนะครับ สวยๆเลยครับ ปี 2011 นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ 209,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ขับได้ทั่วไทยแล้วก็ขับประหยัดนะครับ รับรองว่าใช้งานได้คุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งาน ราคาสภาพแจ่มๆเลยครับ นี่เลยครับ ด้านหลังก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ นี่เลย มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยครับ รับประกันรถสวยๆแบบนี้ มีมาให้กับสมาชิกเลือกชมและช็อปได้เลยครับนำมาฝากนะครับ เผื่อมีใครกำลังหารถกระบะ 4 ประตู แล้วก็เน้นใช้งานทนทานประหยัดมากๆนะครับ มาดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ เครื่อง 2004 เบนซินเกียร์ธรรมดานะครับ ติดแก๊ส CNG นะครับ จากโรงงานมาเลยครับ ระบบสมบูรณ์มากๆนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน เน้นประหยัดทนทานใช้สบายใจนะครับ เป็น CNG โรงงานนะครับ ดูแลได้เลยครับ รถสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ 209,000 บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกนะครับ กับ 4 ประตูปี 2011 นะครับ คันนี้เป็น 2 มือนะครับ สภาพคือสวยไม่เคยชน ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ระบบ CNG ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เป็นตัวเลือกน่าสนใจไหมครับ โทรเจรจามาได้เลยครับ ใครอยู่ใกล้มินบุรี มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกล ถ้าท่านไม่สะดวกหรืออยากจะจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้นะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ กล้าการันตีว่าได้รถแน่นอน ลองชมและเช็คดูได้เลยครับ รถสวยๆสภาพดีๆ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่สำคัญคือความชอบและความเข้าใจนะครับ ใครชอบเข้าใจรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ CNG นะครับ ปั๊มมีเยอะนะครับ รถบรรทุกนี่ใช้ CNG กันทั้งนั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาเลยครับ มาดูได้ มาเช็คดูก่อนนะครับ รถสวยการันตีไม่เคยชน รถสภาพดีมากๆนะครับ มาชมดูได้ ทดลองขับได้เลยครับ ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ดีนะครับ เน้นใช้งานประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับ ขับได้ทั่วไทยนะครับ สายค้าขายนี่ยิ่งเหมาะเลยนะครับอ๋อลืมไปขอโทษ สายค้าขายจะต้องไปทำหลังคาใหม่ครับ เพราะหลังคาเขาเปิดได้แค่นั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่สำหรับทำสวยๆอ่ะ เน้นใช้งานขึ้นลง4ประตูสะดวกสบายก็พอได้ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะปิดด้านหลังนะครับ เนี่ยเปิดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใส่ของได้พอประมาณ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ถ้าจะใครจะทำก็ต้องไปแปลงหลังคาไปเปลี่ยนหลังคาใหม่ ยกสูงขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วครับ ว่าท่านเข้าใจและสนใจหรือไม่นะครับ แบบนี้ทรงนี้แจ้งชัดๆนะครับ เอาไปใช้งานกันครับ